อ่าเดี๋ยวปู่ปู่ไปเตรียมข้างนอก อ่าเรียนเชิญปู่ นิมนต์ปู่ <laughs> Open please. โอเค คนไม่เคยมี อ่ะตัวติด
เห็นไหม
อ่ะ ปากกาปากกา ปากกา เดี๋ยวหลวงพี่จะจะยันตก เปิดเสียงนะ อีกอัน หรือพยายามหลวงพี่ พยายามหลวงพี่ โอเค ยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโย โหอิชยาสุชยมังคะเลหปะระทิตปันนังเกติเตปัตวิโปคะเร ปิเตเกสัพพพุทธานังอาคาปะโตปโม ตติตนาคตังสุมังคลังสุปะพะตังโส ปิตังสุขโนสุมโหโตจะทุอิทังพระมจาริสุปทะอินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกัตตวะนลพันตันเท ปทากิเน อ่าปิด อิมัสมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันล้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา นาจเสมานาเขเต สมันตา ตตโยชนะตตสหัสสานิพุทธชาตปริเขนเต ราคันโต โรรักขันโตมัตตมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ดชั้นมาป้องกันล้อมล้อมรอบครอบทั่วอนัตตา นาจเทมานาเขเต สมันตา ตตโยชนะตตสหัสสานิธัมมาจารปริเขเต ราคันโต โตรักขันโตมัตตมิงมงคลจักรวาลทั้งแปดทิศประสิทธิจงมาเป็นกำแพงแก้วทั้งเจ็ด